จำกันได้ไหมอาตี๋น้อยคนนี้คือใคร ปัจจุบันหล่อออร่าแถมฮอตเวอร์ เรียกได้ว่าเป็นนักร้องนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นที่มีชื่อเสียงของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคน สำหรับหนุ่มเจเจ กฤษณภูมิพิบูลสงคราม ที่ตอนนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีงาน มีเงิน มีทุกอย่างจนสามารถสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อีกด้วย แถมเรื่องหัวใจกับหวานใจสาวต้าเหนิงกัญญาวี ก็ไปได้ดี คลั่งรักกันจนน่าอิจฉา ล่าสุดแฟนๆแห่แชร์คลิปในตำนาน ที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน สมัยที่เจเจเป็นเด็กน้อย ก่อนนอนก็จะอ้อนๆคุณพ่อ ให้เกาหลังให้ก่อนนอนตลอด จนกลายเป็นภาพเป็นโมเมนต์น่ารักๆของครอบครัวไปแล้ว